Tungtung Channel ฝากกดติดตามก่อนไปชมคลิปนะคะ มามาค่ะ
ว่าไงคะ
หนูกินข้าวเสร็จแล้วหนูอยากกินขนมค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวหยิบขนมให้นะคะ
ค่ะ
ดีค่ะ พบกับช่องน้องตังๆนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตังๆบ่นว่าอยากกินขนมนะคะ
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยไปจัดขนมมาให้
ค่ะ
นี่เลย ขนมไทยากิญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นขนมญี่ปุ่นที่จะต้อง diy หรือว่าทำเองนั่นเอง อยากทำไหมคะ
อยากทำค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพากันไปทำกันนะคะ
ค่ะ
ไปกันเลย ก็ในเซตนะคะ ก็จะมีถาดแก้วช้อน แล้วก็จะเป็นผงนะคะ อันนี้คือแล้วก็เราต้องเตรียมน้ำกับกรรไกรมาเองนะคะ ชุดนี้จะสามารถทำไทยากิ ดังโงะ น้ำ แล้วก็ตัวโมจิสตรอเบอรี่ได้ด้วยนะคะ ดีไหม โอ้ได้กินหลายอย่างเลยเนาะ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มเริ่มกันที่ทำสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ โอเคไหน ก็คือ
ต้องใส่อันนึง
น้ำหนึ่งช้อนนะคะ
อันนึง
หยอดใส่หลุมแล้วคะ
ค่ะ
โอเค ช้อนหนึ่งพอเหรอ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเราก็ใส่ผงสตรอเบอรี่นะคะ
ค่ะหอมมากเลย
เอาใส่เลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะทำแป้งนะคะ เราก็จะใส่น้ำก่อน
ถ้าปริมาณที่เขาบอกตรงนี้นิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็
แล้วก็ใส่ผงสีชมพูค่ะ
ได้เลย ใส่ให้หมดเลยนะคะ
ค่ะอู้เป็นฟองเลย
ก็ทำการคนนะคะ
โคนโคนเล่
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการเอาแป้งมานวดนะคะ โดยการนวดที่มือเลย เราจะแบ่งแป้งออกเป็นสองก้อนนะคะ เท่าๆกันนะคะ เท่าไหม แล้วเราก็จะวางตามแบบนี้นะคะ ตังๆ ก้อนที่หนึ่งวางเลขที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วก็วางสามก้อนเล็กๆนะคะ ทำเลย เดี๋ยวตังๆจะทำเป็นวงกลมก่อนนะคะ เราได้ดังโงะสามก้อนแล้วนะคะ ร้านต่อไปนะคะ เราจะปั้นยาวๆเพื่อทำแป้งโมจินะคะ
ไม่เกินพอดีค่ะแต่มันอ้วนเกิน
อ๋อพอดีด้วยเหรอ ต่อไปนะคะ เราจะทำไทยากิกันนะคะ เริ่มจากใส่น้ำ ในตรงนี้เลย โอเค แล้วก็ใส่ผงสีส้มนะคะ จนหมดถูกต้องค่ะ แล้วเราก็เทเลยนะคะ ใส่แม่แบบ นี่ใส่เป็นตัวรูปปลานะคะ ใส่สองอันนะคะ พอแล้ว อีกอันนึง โอเค เราต้องทำสองอันนะคะ ทำให้เท่าๆกันสิ โอเค แล้วมาม่าก็จะเอาไปเวฟให้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ เราก็เอาไปเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าเวฟ
ค่ะกลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เวฟกลิ่นหอมไหมคะ
หอมมาก
ใช่ไหม มาม่าก็ว่ากลิ่นหอม แต่ว่าเวฟได้เท่านี้นะคะ มันกรอบกว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำตัวช็อกโกแลตกันนะคะ เริ่มจากใส่น้ำตัวนี้ก่อน ไปที่เดิมเลย โอเค แล้วก็ใส่ซองช็อกโกแลตเลยค่ะ ผงสีน้ำตาลเลย เทให้หมดเลยนะคะ
โอ้สีสวยมากเลยค่ะ
แล้วก็ทำการคนนะคะ ระวังหกนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เรากำลังจะทำโมจิสตรอเบอรี่
ว้า
โอเคตังๆก็เริ่มจากใส่ช็อกโกแลตก่อนนะคะ
ว ค่ะ ช้อนหนึ่ง
ค่ะ พอแล้ววางตรงกลางลูก ตรงกลางหนึ่งหยด โอเค แล้วก็หยิบสตรอเบอรี่มาวางไว้ตรงกลางได้เลยค่ะ
อุ๊ย
โอเค แล้วเราก็วางสตรอเบอรี่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำการจับจีบเลยค่ะ โอเค อาจจะเละไปนิดนึงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำไทปันกิกันนะคะ เริ่มจากแงะปลาก่อนเลยลูก แล้วเราก็ราดช็อกโกแลตก่อนนะคะ โอ้ โอเค แล้วเราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ มาประกบเลย
อิชึบ
นี่ตอนนี้เราเริ่มได้สองอย่างแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ว้ายทำไมปลามันเละอย่างเงี้ยลูก <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำดังโงะ ต้องทำซอสราดก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มจากเอาน้ำใส่ก่อนเลย
โอเค
เราจะทำซอสราดกันนะคะ โอเค แล้วเราก็ใส่ผงซองสีม่วงเลยค่ะ
โอเค อืม
ใส่หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ทำการค่อยๆคน แล้วเราก็เสียบดังโงะนะคะ เสียบเหมือนลูกชิ้นเลย
ชึบได้ไหม
สามลูก โอเค เสียบเป็นลูกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็วาง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ราดซอสคาราเมลนะคะ ที่ดังโงะ
ได้ไหม
ได้
โอ้
น่ากินจัง นี่เราเริ่มได้ดังโงะแล้วนะคะ แล้วก็ขาดน้ำนะคะ
น้ำ
เราก็ใส่น้ำ ใส่ผงก่อนก็ได้ หรือใส่น้ำก่อนก็ได้ค่ะ
ก่อนค่ะ
ได้เลย ประมาณครึ่งแก้วค่ะ
อืมเออ
โอเค แล้วก็ใส่ผงเลย
ผง
โอ้
อืมลิซ่า
โอ้มันเริ่มซ่านะคะ มัน มัน มันซ่าได้ด้วยนะ
ฟูอยู่ค่ะ
ฟูอยู่ใช่ไหม โอเค แล้วก็คนนิดนึง
อืม
โอเค เราได้เซตของว่างของขนมญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการกินได้ค่ะ เริ่มจากกินอะไรก่อนคะ โมจินะคะ ไหนลองกินเข้าไปทั้งปากเลยไหม โอ้โห ขนาดนั้นเลย อร่อยไหมคะ
อืมอร่อย
จริงเหรอ อร่อยจริงๆเหรอ รสชาติมันเป็นยังไง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
หวานค่ะ
อ๋อ โอเค แล้วก็ลองกินอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะ
<laughs> โอเค แล้วกินอะไรต่อคะ ได้เลย ลองชิมสิ เมื่อกี้น้ำที่เธอบอกว่าซ่าๆมันเป็นยังไง
เปรี้ยวเปรี้ยว
<laughs> เหรอคะ
เปรี้ยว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 ซ่าซ่าค่ะ
อ๋อ ต่อไปนะคะ ตังตังจะลองกินดังโงะนะคะ
ค่ะ อืม อืม
เหมือนลูกชิ้นเลยเนาะ เหมือนลูกชิ้นราดซอสเลย นี่อะไรคะ อร่อยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ตังตังจะลองกินไทยปันกินะคะ ไหนลองดูสิ หอม เมื่อกี้มาม่าเอาไปเวฟมาม่าก็รู้สึกว่ามันหอมมาก อร่อยเลยใช่ไหม ข้างในมีช็อกโกแลตด้วยใช่ไหม
หวาน ใช่ค่ะช็อกโกแลต
โอ้โห โอเคค่ะ ก็จบการทำ diy ขนมญี่ปุ่นแล้วนะคะ วันนี้ทำเป็นไทยเป็นเซตขนมญี่ปุ่นนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้น้องตังๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ